สวัสดีนักศึกษาทุกคนครับ ในวันนี้ครับเราก็จะมาต่อกัน นะครับ10สำนวนที่เหลือนะครับจากที่เราได้ดูกันไปแล้ว นะใน part ที่1นะครับ10สำนวนแรกก็ นะครับมีหลากหลายทีเดียวเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ในวันนี้นะครับใน part ที่2ก็จะเป็น10สำนวนที่เหลือก็จะมีความหลากหลายเช่นเดียวกันนะครับกับ part ที่แรก เราก็จะมาดูกันว่ามีสำนวนไหนบ้างนะครับที่ เราอาจจะได้ฟังอาจจะได้ยินเนาะแล้วก็เอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ10สำนวนที่เหลือ นะครับ สำนวนแรกนะครับสำนวนที่11บอกว่า costar un ojo de la cara costar un ojo de la cara นะสำนวนนี้เหมือนเราเข้าใจกันครับถ้าคำพวกนี้นะครับมันมาวางอยู่ในเป็นโครงสร้างของสำนวนเนี่ยอยู่ในรูปของสำนวนนะครับความหมายของคำนะครับเราก็จะแปลตามความหมายจริงๆของมันไม่ได้นะต้องแปลเป็นแบบอื่นนะครับสำนวน costar un ojo de la cara ความหมายของมันก็คือ cuesta mucho dinero นั่นเองนะก็คือ เอาไว้ใช้ในสถานการณ์ที่เราต้องซื้ออะไรสักอย่างนะครับถ้าเราได้ซื้ออะไรสักอย่างแล้วมันมีราคาแพงมากๆนะเขาก็จะใช้สำนวนนี้ในการพูดนะครับเช่นในประโยคตัวอย่าง El otro día me costó un ojo de la cara ese vino. El otro día me costó un ojo de la cara ese vino. วันก่อนนะฉันซื้อไวน์มาขวดหนึ่งซึ่งแพงมากนะครับเป็นการบรรยายว่าสินค้าที่เราซื้อนั้นมันมีราคาแพงนะครับมันก็จะได้อารมณ์มากกว่าที่จะพูดว่า ese vino costó mucho อะไรแบบนี้ครับเนาะ gasta mucho dinero en algo เนาะส่วนจุดที่น่าสังเกตนะครับสำหรับสำนวนนี้ก็คือว่ามันจะมีอีกสำนวนหนึ่งนะครับที่ใช้บ่อยเช่นเดียวกันกับสำนวนนี้นะครับนะ เป็นสำนวน costar un riñón costar un riñón นะครับ un riñón ก็คือไตนะครับคนเราถ้าต้องไปซื้อไตนะหรือเสียไตไปเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่ราคาแพงนะครับก็ใช้สำนวนนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับความหมายเหมือนกันทุกอย่าง นะยกตัวอย่างเช่น Le está costando un riñón pagar el piso. Le está costando un riñón para pagar el piso. หมายความว่านะครับ คนคนนั้นเนี่ยนะกำลังจ่ายค่าเช่า piso หรืออพาร์ตเมนต์เนี่ยนะครับในราคาที่สูงมาก นะครับก็เอาสำนวนนี้ไปบรรยายได้นะครับ สังเกตโครงสร้างก็จะนะครับจากประโยคนี้ก็เป็นตัวสำนวนเองนะครับก็แล้วแต่ tense ว่าจะเป็นอยู่ในกาลไหนเนาะนะครับแล้วก็ตามด้วยคำนามที่เป็นสินค้าที่ซื้อนะครับที่มีราคาแพง โอเคนะครับสำนวนที่11สำนวนถัดไปนะครับสำนวนที่12นะครับ ponerse las pilas ponerse las pilas เป็นสำนวนที่ ใช้ได้ทีเดียวครับในการจำง่ายเนาะเหมือนที่เราเรียนครับ ponerse เป็นกริยาที่นะครับ poner เนี่ยเมื่อมากับ se เนี่ยนะเราก็ต้องแปลตามบริบทของมันใช่ไหมครับมันแปลได้หลายอย่างนะครับ pilas ก็แปลว่าถ่านไฟฉายเอาไว้ใส่ของเล่นใส่นาฬิกาอะไรแบบนี้ครับเพราะนั้นถ้าแปลตามตัวนะครับ ponerse las pilas ก็แปลว่าใส่ถ่านนั่นเอง ครับแต่จริงๆแล้วเมื่อเอามาใช้เป็นสำนวนนะครับคนเจ้าของภาษาเขาก็จะใช้นะครับในกรณีที่บอกว่า เรารู้สึกขี้เกียจมากแล้วมีคนมากระตุ้นเราบอกว่า poner energía de hacer algo con entusiasmo ก็คือเพิ่มความตั้งใจเพิ่มความพยายามในการทำอะไรบางอย่างนะครับอย่างกระตือรือร้น más activos อะไรแบบนี้ครับเนาะต้อง active ขึ้น เช่นในประโยคตัวอย่างเขาบอกว่า tienes que ponerte las pilas en la clase tienes que ponerte las pilas en la clase นะเธอต้อง พยายามมากกว่านี้หน่อยนะในห้องเรียนนะครับหรือมีความกระตือรือร้นมากกว่านี้ในห้องเรียนคือใส่ถ่านให้ตัวเองนั่นเองครับเนี่ยมันในรูปนะครับเอาถ่านไปใส่ให้คนอื่นในกรณีที่เราไปกระตุ้นคนอื่นให้เขาอย่าขี้เกียจมากเลย ขยันขึ้นหน่อยนะครับ ถ้าใช้อยู่ใน รูปประโยค imperativo ก็จะเป็น ponte las pilas ใส่ถ่านให้ตัวเองหน่อยนะถ้าแปลตามตัวก็คือ เฮ้ยขยันขึ้นหน่อยพยายามขึ้นหน่อยสู้หน่อยนั่นเองนะครับหรืออาจจะพูดว่า venga ánimo venga ánimo vamos ที่เราได้ยินกันบ่อยๆครับจากปากเจ้าของภาษาเนาะก็เอาสำนวนนี้ไปใช้ได้ครับ ponerse las pilas สำนวนที่13ครับอันนี้เป็นสำนวนที่ จำง่ายนะครับเพราะว่ามันใช้ ในการบรรยาย นะบางอย่างที่ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงนะครับสำนวนบอกว่า estar para chuparse los dedos estar para chuparse los dedos นะแปลตามตัวนะครับ chuparse แปลว่าดูดนะครับแปลว่าดูดก็คือ dedos ก็คือนิ้วเนาะดูดนิ้ว นะสำนวนนี้เอาไปใช้ในการบรรยายรสชาติอาหารว่าอร่อยมากแซ่บหลายนะครับ estar muy delicioso นั่นเองนะครับ ตัวอย่างเช่น La comida preparada por mi mamá siempre está para chuparse los dedos เนาะ está para chuparse los dedos ก็คือใช้นะครับบรรยายว่าอาหารเนี่ย la comida ที่คุณแม่ทำเนี่ย นะ กินคราวไหนก็อร่อยคราวนั้นครับนะคุณแม่ทำอาหารอร่อยก็เอาไปชมคุณแม่ครับหรือเอาไปชม ในสถานการณ์ที่เราเพื่อนชวนไปทานข้าวที่บ้านแล้วก็ นะหลังจากทานเสร็จแล้วก็ชมเผื่อเขาจะได้ชวนเราอีกรอบหนึ่ง คนทำจะได้ดีใจเนาะ <laughs> จุดสังเกตก็คือเหมือนที่พูดไปแล้วนะครับเขาใช้เพื่อที่จะนะครับบรรยายรสชาติอาหารว่ามีรสชาติดีรสชาติอร่อยมากๆนะครับ ไม่เอาไว้ ใช้บรรยายตัวเองนะครับหรือบรรยายคนเนาะโอเคเข้าใจนะแต่จริงๆแล้วต้องเอาใช้บรรยายอาหารนะครับห้ามพูดว่า estoy para chuparme los dedos เนี่ย นะครับฉันเป็นคนที่อร่อยมากโอ้โห เล่นมุกและพูดฮาๆได้นะครับ โอเคสำนวนถัดไปสำนวนที่ 14มีรูปภาพโอ้มีนิ้ว2นิ้วบนหน้าผากนะครับสำนวนบอกว่า no tener dos dedos de frente no tener dos dedos de frente นะแปลตามตัวคือไม่มีนิ้วบนหน้าผาก อะไรคือสำนวนที่แปลว่าไม่มีนิ้วบนหน้าผากครับในภาษาสเปนเองเนี่ยนะจะมีหลายสำนวนนะครับที่เอาไว้ใช้ในลักษณะกรณีเช่นนี้นะครับคือเอาไว้บอกว่า คนคนนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะฉลาดน้อยคือโง่นั่นเองนะครับแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใช้ นะมีนิ้ว2นิ้วบนหน้าผากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น no tienes dos dedos de frente me has tirado el café no tienes dos dedos de frente me has tirado el café นะครับ ทำไมเธอโง่อย่างเงี้ยดูสินะครับทำ กาแฟหกใส่ฉันอะไรแบบนี้ครับเลอะฉันหมดเลยนะก็ใช้สำนวน no tienes dos dedos de frente นะครับแต่การใช้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเนาะคือ มันออกจะออกเป็นแนวโกโลเกียนคือไม่ค่อยจะเป็นทางการเท่าไหร่นะเราจะอาจจะเลือกใช้กับคนที่เรารู้จักและคนที่เราสนิทนะครับกับเพื่อนอย่าไปใช้อย่าใช้สุ่มสี่สุ่มห้านะครับมันเดี๋ยวเขาจะโกรธได้ผู้ฟังไม่พอใจได้นะครับ จุดสังเกตอีกอันนี้ก็คือว่าเหมือนที่บอกครับภาษาสเปนมีสำนวนประมาณนี้นะครับอยู่เยอะหลายอันนะครับอีกอันที่เขา ใช้และได้ยินบ่อยๆก็คือ tener pocas luces นะ tener pocas luces ก็เอามาใช้แทนในประโยคตัวอย่างก็ได้เช่น tienes pocas luces me has tirado el café นะครับก็แปลว่าฉลาดน้อยหรือโง่นั่นเอง tonto ครับ ก็ถ้าแปลตามตัว luz หรือ luces เหมือนที่เรารู้จักก็แปลว่าแสงสว่างนะครับแสงใช่ไหมแต่ luz ที่อยู่ในประโยคนี้นะครับสำนวนนี้ก็จะแปลว่าความรู้มีความรู้น้อยนั่นเองนะครับ สำนวนถัดมา สำนวนที่15โอ้โห นะครับสำนวนนี้ค่อนข้างจะ un poco fuerte คือ เวลาจะใช้ต้องระวังนิดนึงนะครับดูจากรูปแล้วโอ้โหเป็นหญิงสาวสวยเซ็กซี่นะครับหน้าตา innocent เนาะ muy inocente แต่การแต่งตัวอะไรแบบนี้ครับ นะท่านั่งหรือสายตาเนี่ยอาจจะไม่ innocent สำนวน ser una mosquita muerta นะครับ ก็แปลตามตัว mosquita ก็แปลว่า mosca นั่นแหละครับคือแมลงวัน เป็นแมลงวันที่ตายแล้วหมายความว่าอย่างไรในภาษาสเปนนะครับ สำนวนนี้เอาไว้ใช้ในสถานการณ์ที่ว่าเราอยากจะบรรยายใครสักคนหนึ่งที่นะครับ ที่ แกล้งทำเป็น inocente เป็นคนเรียบร้อยเป็นคนสุภาพแต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะครับเนาะก็ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับก็จะแปลว่า ดื้อลึกนะครับแอบดื้อลึกๆโดยที่คนอื่นอาจจะดู ไม่ออกว่าเป็นคนดื้อนะครับจากการแต่งตัวจากการ ลักษณะนะครับการแสดงออกคำพูดคำจาดูสุภาพเรียบร้อยเหมือน inocente นะครับคน innocent แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ยกตัวอย่างเช่น Luisa es una mosquita muerta. Luisa es una mosquita muerta. En clase se comporta muy bien, pero en el bar es otra persona. เนาะเพราะว่า ลุยซ่าจริงๆแล้วเป็นคนดื้อลึกๆนะครับในห้องเนี่ยโอ้โหทำตัวดีมากตั้งใจเรียนฟังอาจารย์นะครับแต่งตัวเรียบร้อยนะแต่ หลังจากเรียนเสร็จตกกลางคืนไปเที่ยวแบบนี้โอ้โหแต่งตัวนะครับแรงทีเดียวกระโปรงสั้นจูรองเท้าสูงปี๊ดนะครับนะแต่งหน้าแต่งตาเข้มเขียนหูตาปากอะไรแบบนี้ครับ เนาะเป็นอีกคนคนหนึ่งนะครับ เอาไปใช้สำนวน ser una mosquita muerta เอาไว้บรรยายในเชิงแบบว่าพูดลับหลังมากกว่า ถ้าพูดต่อหน้าโอ้โหค่อนข้างแรงนะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องระวังในการใช้นิดนึงใช้กับเพื่อนโอเคเป็นการหยอกล้อกันได้นะครับ เนาะ ก็จุดสังเกตว่าโดยส่วนใหญ่นะครับเขาจะเอาไว้ใช้นะครับเพื่อที่จะบรรยายว่าผู้หญิงนะครับที่มีลักษณะ เหมือนจะดูดีนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ นะครับ โอเคนะครับ ser una mosquita muerta สำนวนถัดมาครับสำนวนที่16นะอันนี้นะครับเลือกรูปที่มันเข้ากับ นะบริบทสังคมคนไทยสักหน่อยนะครับจะได้จำได้ง่ายสำนวนว่า estar chupado estar chupado เนาะ จากกริยา chupar อีกแล้วก็แปลว่าดูดนะครับแปลว่าดูด เนาะ estar chupado ในรูปนักศึกษาหลายคนก็คงพอจะเดาได้แล้วแปลว่าอะไรคือการปอกกล้วยเข้าปากนะครับปอกกล้วยเข้าปากก็คือแปลว่าง่ายนั่นเองนะครับสำหรับในประเทศสเปนนะครับสำนวนนี้จะแปลว่าง่ายนะพูดแล้วเข้าใจว่าจะแปลว่าง่าย นะครับ เช่นตัวอย่างบอกว่า esta receta está chupada para preparar. Esta receta está chupada para preparar เนาะก็คือว่า เมนูอาหารเนี้ยนะครับมันง่ายในการเอาไปทำตามนะครับ เนาะง่ายมาก เหมือนต้มไข่ทอดไข่อะไรแบบนี้ครับเป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับแล้วก็สังเกตนะครับในการเปลี่ยนแปลงในประโยคก็คือสำนวนนี้นะครับเขาก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับตามประธานของประโยคเหมือนที่เรารู้กันนะครับ ประธานเป็นเพศหญิงนะครับตรงกริยานะครับที่เป็น ที่ผันเนี่ยนะครับก็จะเป็นเปลี่ยนตามเพศถ้าเป็นเพศชายก็จะเป็น o chupado นะครับเพศหญิงก็จะเป็น r อันนี้ต้องระวังด้วยนะครับขึ้นอยู่กับว่าประธานจะเป็นเพศอะไรเนาะ แต่ก็ระวังนิดนึงแล้วกันครับคือว่าสำนวนนี้นะครับในบางประเทศแถบลาตินอเมริกาเขาก็จะไม่แปลว่าง่ายนะครับอย่างเช่นในประเทศอุรุกวัยนะครับ อาจจะแปลว่า estar enfadado คือแปลว่าโกรธได้นะครับ เนาะเพราะฉะนั้นก็แนะนำอีกสำนวนหนึ่งแล้วกันนะครับที่จะแปลว่าง่ายนะครับ ทุกประเทศนะครับคือสำนวนที่ว่า ser pan comido ser pan comido ขนมปังกินได้นะครับก็ ง่ายกินได้นะครับเชื่อถือว่างานนี้กินได้แน่อะไรแบบนี้ครับคือมันง่ายมาก ser pan comido นะครับเอาไปใช้ได้ในสำหรับบางอย่างที่เราคิดว่ามันง่ายนะครับ สำนวนที่ 17 โอ้โห เหมือนกันครับสำนวนนี้เลือกมาโดยเฉพาะนะครับ บ้านเรามีเยอะนะครับ hacer la pelota hacer la pelota ถ้าแปลตามตัวแปลว่าทำลูกบอลนะครับ make a ball นั่นเอง pelota แปลว่า ball ครับเนาะแต่เวลามาใช้นะครับคนสเปนใช้คือ ใช้ในกรณีที่คนที่อะไรล่ะ ชอบประจบประแจงนะเลียแข้งเลียขานะเหมือนอาจารย์บอกว่าบ้านเราเจอเยอะครับทุกวงการเลียแข้งเลียขานะครับ ตามรูปเลยเห็นไหมครับทำงานไปด้วยเลียแข้งเลียขาไปด้วยนะ ประโยคตัวอย่างบอกว่า Mira a Juan le está haciendo la pelota al jefe qué cara tiene. Mira a Juan le está haciendo la pelota al jefe qué cara tiene เนาะ แปลว่าอย่างนี้ครับเฮ้ยดูเจ้าควรสิโอ้กำลังประจบเจ้านายใหญ่เลย หน้าด้านทีเดียวเนาะนะครับเวลาเราแปล qué cara tiene haciendo la pelota ก็คือประจบประแจงนะครับไม่ได้ทำลูกบอลให้หัวหน้านะครับ เนาะ อีกสำนวนหนึ่งที่ความหมายเหมือนกันเลยครับแล้วก็ได้ยินบ่อยทีเดียวคือ ser un pelota ก็จะแปลว่าเป็นลูกบอลเลยครับ คนคนนั้นเป็นลูกบอลนะ ella es un pelota เป็นคนที่ประจบประแจงนะครับเนาะเอาไปใช้ได้ สำนวนถัดมาสำนวนที่ 18 ครับก็ไม่เชิงว่าเป็นสำนวนนะครับแต่เป็นคำมันคำสร้อยนะคำรับ เชื่อมบทสนทนาอะไรแบบนี้ครับ เนาะ สำนวน อันเนี้ยนะครับก็บอกว่า hoy por ti mañana por mí นะ hoy por ti mañana por mí ก็จริงๆก็แปลตามคำอยู่แล้วนะครับวันนี้ให้เธอนะพรุ่งนี้สำหรับฉันอะไรแบบนี้นะครับ เนาะระวังตรงนี้ไม่มี tilde นะครับนักศึกษาระวังตรงนี้อาจารย์ พิมพ์ผิดนะ เนาะความหมายของมันคือว่าเอาไว้ใช้นะตอบรับนะครับเชื่อมบทสนทนาเมื่อนะครับ เกิดการช่วยเหลือระหว่างกันนะครับเหมือนเราไปช่วยเพื่อนหรือเพื่อนมาช่วยเรานะครับเราก็จะใช้ตัวเนี้ยนะเพื่อเชื่อมบทสนทนานะครับ เช่นประโยคตัวอย่าง Muchas gracias Pablo por ayudarme hoy por ti mañana por mí นะก็ขอบคุณมากๆนะปาโบลนะที่ช่วยฉันวันนี้ คิวของเธอพรุ่งนี้อาจจะเป็นคิวของฉันก็ได้นะครับเขาก็ใช้ในกรณีที่แบบ ช่วยคนอื่นเสร็จแล้วนะแล้วก็พูดประโยคนี้ออกมานะ เผื่อว่านะครับในอนาคตเนี่ยนะ เราอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากเขาก็ได้นะเปลี่ยนกันช่วยนั่นเองครับ se ayudan entre sí นะครับ se ayudan se ayudan เนาะต่างคนต่างช่วยวันนี้เธอช่วยฉันพรุ่งนี้ฉันช่วยเธอนะครับวันนี้ฉันช่วยเธอพรุ่งนี้เธอช่วยฉันก็แล้วแต่ว่าใครจะเป็นคนพูดนะครับ ก็ จุดที่สังเกตคือเขาไว้ใช้ในมาเป็นการรักษาน้ำใจเพื่อความสุภาพนะครับในบทสนทนานะครับ เนาะคือใช้ได้กับทุกกรณีนะครับที่เกิดการช่วยเหลือกันขึ้นนะครับมันก็เหมือนกับคำว่า de nada นะครับ no hay de qué no te preocupes นะครับแต่มันก็สื่อความหมายได้ในอีกแบบหนึ่งที่ชัดเจนขึ้นนะครับ เอาไปใช้ได้ครับเพราะทีเดียว สำนวนที่ 19 นะครับอันนี้ก็ น่าสนใจนะครับ llevar los pantalones นะครับ llevar los pantalones ก็คือแปลตามตัวเลยครับใส่กางเกง นะสำนวนนี้นะครับน่าจะมีที่มามาจากว่าสมัยก่อนๆนะครับผู้หญิงนะ เขาจะใส่กระโปรงกันนะครับ จะดูแปลกมากนะหรือดูเป็นพิเศษมากถ้าวันหนึ่งนะครับมาใส่ กางเกงนะครับเพราะฉะนั้นกางเกงก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเสื้อผ้าของผู้ชายใช่ไหมครับ เนาะ แต่ว่าถ้าวันหนึ่งผู้หญิงลุกขึ้นมาใส่กระโปรงปั๊บนะครับก็แสดงว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสำนวนนี้นะครับก็จะเอาไปใช้ในสถานการณ์ที่ว่า มีอำนาจนะครับเป็นคนสั่งการได้เป็นคนออกคำสั่ง órdenes นะครับเป็นคนที่มี power นะครับ เนาะโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้นะครับบรรยายผู้หญิงนะครับบรรยายผู้หญิงว่าเป็นผู้มีอำนาจเป็นผู้ นะครับ เป็นใหญ่ในหน่วยงานหรือในสถานที่นั้นนะครับเช่นในประโยคตัวอย่างบอกว่า en casa mi mujer lleva los pantalones en casa mi mujer lleva los pantalones me hago muy pequeñito นะก็แปลว่าที่บ้านนะ ภรรยาเป็นใหญ่ครับ เป็นคนเก็บตังค์เป็นคนออกคำสั่งดูแลทุกอย่างในครอบครัวนะเจ้าตัวสามีก็เหมือนในรูปนะครับโอ้โห ยอมสโรราบนะผู้หญิงก็ชิลเลยเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับเหมือนที่บอกสำนวนนี้ก็ไว้บรรยายโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับหรือบางครั้งก็บรรยายผู้ชายก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะบรรยายผู้หญิงเพราะมันจะดูแบบขาดการกับบุคลิกของผู้หญิงที่ต้องใส่กระโปรงแล้ววันหนึ่งต้องมาใส่กางเกงนะครับ ก็จะแปลว่าเป็นผู้มีอำนาจ ตัดสินใจนะครับ ผู้หญิงเช่นในคณะเราเนาะคณะมนุษยศาสตร์มี คณบดีผู้บริหารหลายๆคนที่เป็นผู้หญิงหรือแม้กระทั่งประเทศไทยนะครับมีนายกนะครับที่เป็นผู้หญิงก็แสดงว่ายุคนี้ครับ Las mujeres llevan los pantalones ผู้หญิงเริ่มที่จะมีบทบาทมีอำนาจมากขึ้นนะครับ สำนวนสุดท้ายนะครับสำนวนที่ว่า meter la pata meter la pata นะถ้าแปลตามตัว meter เราแปลยากนะแปลคล้าย poner แปลว่าใส่แปลว่ายื่นอะไรแบบนี้ครับ la pata นะครับ la pata แปลว่าเท้าของสัตว์นะครับ piernas de los animales นะครับสำนวนนี้นะครับเอาไปใช้เมื่อนะครับเราทำอะไรผิดพลาดหรือเข้าใจผิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ cometer un fallo fallo ก็คือ error นะครับ equivocarse ก็คือการเข้าใจผิด misunderstand นั่นเองนะครับ เช่นประโยคว่า Juan metió la pata al comprar galletas en vez de pan Juan metió la pata al comprar galletas en vez de pan ก็คือว่าเจ้าควรเนี่ยครับเข้าใจผิดนะครับแทนที่จะซื้อ pan นะครับกลับไปซื้อคุกกี้นะครับไปซื้อขนมบิสกิต เนาะ เหมือนเมื่อกี้ครับแฟนใช้ให้ไปซื้อ ขนมปังแต่ซื้อขนมคุกกี้มาซะงั้นนะครับก็เลยเป็นการเข้าใจผิดคือทำผิดนั่นเองเอาไว้ใช้ในกรณีลักษณะนี้นะครับที่เราเข้าใจผิด เนาะ เพราะฉะนั้นจุดสังเกตนะครับก็ไม่มีอะไรครับก็แค่อธิบายว่าคำว่า pata มันคือ ขาของสัตว์นะครับขาของโต๊ะก็ได้ครับขาโต๊ะเขาเก้าอี้เขาใช้คำว่า pata แต่ไม่ใช้กับคนนะใช้กับคนจะดูแบบตลกตลกนิดนึงครับเนาะค่อนข้างจะไม่เป็นทางการมากๆเนาะก็นะครับ ครบทั้ง 20 สำนวนนะครับทั้ง part แรกและ part ที่2เนาะอันนี้ก็เป็น referencias นะครับ เนาะการอ้างอิงต่างๆนักศึกษาสามารถนะครับเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ นะใน ลิงก์และก็ในหนังสือตามนี้นะครับมีสำนวนอีกเยอะแยะมากมายนะครับให้ที่น่าสนใจให้ รอให้นักศึกษา ไปดูนะครับแล้วก็ พยายามประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ที่มันเหมาะสมละกันสำหรับสำนวนต่างๆนี้นะครับ ก็ จากนี้นะครับอาจารย์ก็เหมือน part แรกเราก็ดูนะครับทบทวนได้นะครับอาจารย์อัพทั้ง PowerPoint แล้วก็ไฟล์เสียงให้พวกเราครับแล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดท้ายบทดูทดสอบความเข้าใจว่าเราสามารถประยุกต์ใช้ถูกกับกาลเทศะหรือเปล่าสำนวนนี้ครับก็คงจะหมดการบรรยายในเรื่อง Expresiones Coloquiales en Español แค่นี้นะครับเจอกันในหัวข้อถัดไปครับ Muchas gracias.